ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร วันนี้เธอดูดำขึ้นเยอะเลยนะมิโดริยะ เธอก็อวบขึ้นเหมือนกันอุราระกะ นายรู้แล้วใช่ไหมว่าที่ไทยเนี่ยจะมีเรือดำน้ำหลายลำเลยจะบอกให้ว้าวสุดยอดไปเลย เออเออจะเออ
ฮันแน่ มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ มิโดริยะ
ว้าวว้า
เป็นไงมั่งมิโดริยะ
ฉันไม่รู้นะว่าเสียงนายเป็นอย่างนั้นได้ยังไงคัดจัง แต่ว่าฉันน่ะ ฉันน่ะ ฉันน่ะต้องการจะสู้กับนายคัดจัง คัดจัง คัดจัง ถ้าเป็น one for all ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราต้องชนะได้แน่
อ้าวมึงยังไม่เข็ดอีกเหรอมิโดริยะ นี่เอาไปเกียร์ซ้ายเวนฮ่าฮ่าฮ่า
สมัชเชอร์วู โว้
หน่อยแน่มิโดริยะนี่
อะไรอะไร
เป็นไงเป่าเอฟเฟกต์ระเบิด
เจอนี่หน่อยก็จังนี่โอ้เยอะเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
ยางลกยางลกเด็กกู
โอ้มันระเบิดอีกแล้วนี่เยอะเยอะเยอะ ฮึบฮึบ ฮึบเป็นไงเป็นไง สุดยอดไหม
อุ้ยย่าวู้
กัจจัง
เฮ้ยเด็กกู
ว้า เฮ้ยมันใครวะเนาะ มึงคิดว่ากู เต้นไม่เป็นหรือยังไง อือหือเต้นไม่เป็นหรือเป็นก็ไม่รู้แต่มึงมาผิดเรื่องไอสัตว์ลูฟี่ ขึ้นมาดิครับ เฮ้อฮะฮะยัย One for all หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ is the master เวนเอ้ย ฮือดูสภาพ โอ้โห ยังกับคนติดยา เออ นั่น นั่นใครอะ อุ้ย อย่างแจม <laughs> เธอไม่รู้เลยซะแล้ว ว่าฉันอะมีดุ้นที่ใหญ่มากเลยเนอะ <laughs> เออ เออเอออะไรนะ เออไม่จริง ไม่จริง